สวัสดีครับ วันนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับ ผมจะมา test damage ของธนู Fading Twilight ซึ่งเป็นธนูแจกของกิจกรรมอยู่ณตอนนี้นะครับ เพื่อประกอบการตัดสินใจในการทำธนูครับ เดี๋ยวผมจะแถม damage ของ Elegy กับ Favo ให้ดูด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะสรุปให้ฟังแล้วกันนะครับว่าธนูแต่ละธนูเนี่ยมันดีกับ Yelan ยังไง แล้วก็ข้อดีข้อเสียต่างกันยังไง เดี๋ยวสรุปท้ายคลิปแล้วกันนะครับ เริ่มจากขออธิบายความสามารถของธนู Fading Twilight ก่อนนะครับ โดยสรุปง่ายๆก็คือจะเพิ่ม damage สิบสองเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หรือว่า ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ โดยขึ้นอยู่กับระดับว่าคุณเนี่ยตอนนี้ตัวละครของคุณอยู่ระดับไหนนะครับ มีทั้งหมด สาม ระดับ โดยภายใน เจ็ด วิเนี่ยถ้าโจมตีจะเปลี่ยนสถานะไปอยู่ในระดับถัดไปครับ แล้วเราจะรู้ได้ไงใช่ไหมครับว่าตัวละครของเราเนี่ยอยู่ระดับไหนแล้ว ให้ลองนำตัวละครตัวนั้นเนี่ยโจมตีดูนะครับ แล้วตัวละครตัวนั้นเนี่ยจะแสดงเครื่องหมายขึ้นมาบนหัวครับว่าตัวเองนั้นอยู่ระดับไหนนะครับ โดยการเปลี่ยนระดับ จะเปลี่ยนจาก หนึ่ง เป็น สอง แล้วก็ สอง เป็น สาม พอถึงระดับ สาม แล้วก็จะกลับมาสู่ระดับ หนึ่ง ใหม่วนแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ความสามารถของธนูทำงานเสมอแม้ว่าตัวละครจะไม่อยู่ในสนามก็ตาม อธิบายความสามารถของธนูมาตั้งนานไม่รู้ว่าทำให้เข้าใจมากขึ้นหรือว่าทำให้งงมากกว่าเดิมกันแน่นะครับอ่ะเดี๋ยวต่อไปผมจะเปิด Artifact ให้ดูก่อนนะครับว่า stat ของ Yelan เนี่ยประมาณไหน แล้วต่อไปเดี๋ยวจะให้ดู damage แล้วครับว่า damage ของธนูเนี่ยทำได้เท่าไหร่ อันนี้เป็น damage ของ skill E ของ Yelan ในแต่ละระดับของธนู Fading Twilight นะครับ ว่า damage ต่างกันเท่าไหร่
痛がっ捕まえた。かかれ。痛がっちゃいない。
อันนี้เป็น damage ของ ulti Yelan ครับ ซึ่งสาเหตุที่ damage เปลี่ยนไปเรื่อยๆ เป็นผลมาจากการเปลี่ยนระดับของธนูนั่นเองครับ
終わりね。
難攻不落。
捕まえた。かかれ。終わりね。
剣女盤石。
痛がっちゃねえ。糸よ、工作せよ。
อันนี้เป็นสรุปจากความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะครับ ถ้าคุณต้องการ damage ให้ Yelan ของคุณเนี่ย ผมแนะนำเป็น Fading Twilight ครับ แต่คุณอาจจะมีปัญหาเรื่องพลังงานธาตุได้นะครับสำหรับคนที่เป็น C ศูนย์ Favo กับ Elegy เนี่ยให้ damage เท่ากันเลยใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมขอแนะนำให้คุณดูทีมของคุณก่อนละกันนะครับ อย่างเช่นว่าถ้าทีมของคุณเนี่ยขาดพลังงานธาตุหรือว่า Yelan เนี่ยขาดพลังงานธาตุ ulti ไม่สามารถใช้ได้ตลอดเวลาเนี่ยผมขอแนะนำเป็น Favo ครับ ส่วนคนที่อยากให้ buff เพื่อนร่วมทีมตีแรงขึ้น buff ชำนาญธาตุให้เพื่อนร่วมทีมเนี่ยผมก็ขอแนะนำเป็น Elegy แล้วกันครับ คลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับ ขอบคุณครับ จริงๆแล้วผมพยายามจะเอาธนูประจำตัวของเธอเนี่ยมา test ให้ดูแล้วนะครับ แต่ว่านี่คือสิ่งที่ได้ครับ